สี่ อันดับรถยนต์สุดแพงที่ขายในการประมูล สี่ Ferrari สองร้อยห้าสิบ แอล เอ็ม ปี หนึ่งเก้าหกสี่ ราคา สามสิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เป็นหนึ่งในการประมูลรถยนต์คลาสสิกที่ทำราคาได้สูงมากในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า รถแข่งที่พัฒนาขึ้นเพื่อลงสนามเลอมัง โดย Ferrari แอล เอ็ม ที่ย่อมาจากเลอมัง รถรุ่นนี้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตของ Ferrari และเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสม เนื่องจากความหายากและสมรรถนะ สาม Ferrari สามสามศูนย์ แอล เอ็ม ทับสองห้าศูนย์ จี ที โอ ปี หนึ่งเก้าหกสอง ราคา ห้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าพันดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ถูกประมูลไปเมื่อพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ยืนยันสถานะของ Ferrari จี ที โอ ในฐานะหนึ่งในรถยนต์สะสมที่มีมูลค่าสูงสุด หนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับการยกย่อง และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก จากตระกูล Ferrari สองร้อยห้าสิบ จี ที โอ ซึ่งผลิตในจำนวนจำกัดเพียงไม่กี่คัน คันที่นำมาประมูลนี้มีความพิเศษเพิ่มเติม ในด้านประวัติศาสตร์การแข่ง และตัวถังที่เป็นเอกลักษณ์ สอง Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อาร์ Stromlinienwagen ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ราคา ห้าสิบสามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท เป็นราคาที่สูงที่สุดสำหรับรถแข่งฟอร์มูล่าวันในการประมูล ถูกประมูลไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า รถแข่งฟอร์มูล่าวันแบบสตรีมไลเนอร์ที่มีรูปทรงแอโรไดนามิกอันเป็นเอกลักษณ์ เคยขับโดยควันมานูเอล แฟนจิโอ และสเตอร์ลิง มอส ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มีประวัติการแข่งขันที่สำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของยุคทองของ Mercedes-Benz ในวงการมอเตอร์สปอร์ต หนึ่ง Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล อาร์ Uhlenhaut Coupe ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ทำให้เป็นรถยนต์ และหนึ่งในวัตถุที่มีมูลค่าสูงที่สุด เท่าที่เคยมีการจำหน่ายในการประมูล ถูกประมูลไปเมื่อพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง รถคันนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นรถยนต์ที่สวยที่สุดในโลก และเป็นเพียงหนึ่งในสองคันที่ถูกสร้างขึ้น โดยมีพื้นฐานมาจากรถแข่ง ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อาร์ เอฟ วัน ที่ชนะการแข่งขันของควันมานูเอล ฟันจิโอ แต่มีตัวถังแบบคูเป้ ปีกนกนางนวล Gullwing ออกแบบโดย รูดอล์ฟ อูเลนเฮา หัวหน้าวิศวกรของ Daimler-Benz ในขณะนั้น ถือเป็นสุดยอดปรารถนาของนักสะสมทั่วโลก ชอบคันไหน คอมเมนต์ไว้หน่อย